โล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ Minecraft ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ skin มีหลาย skin นะฮะ อันนี้ นี่ฮะ มีเยอะนะครับ โอ้ นี่นะครับก็ เล่นลื่นนะครับ มีอะไรเพิ่ม ก็ น่าจะไม่มีนะครับ ดูแล้ว ภาคศูนย์จุดนี้มันจะมีตรงนี้มาครับ ธรรมดามันจะเป็น แค่สี่ช่องนะครับ แต่มันมีสามช่องนี้มาครับ แล้วก็สามารถดูของตรงนี้ได้นะครับ ว่าในตัวเรามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ คราฟได้ ก็ ถ้ารีวิวแต่อันนี้มันคงจะสั้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน ทำ ที่กระโดดนะครับ แต่อาจจะซ้ำแล้วนะครับ แต่ก็ ผมก็เพิ่ง ผมคิดได้แล้วฮะ อย่าหาว่าผมเลียนแบบนะครับ วางฐานก่อนนะครับ ฐานรองครับ ฐานมันครับ ก็เราสามารถเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ บล็อกอะไรก็ได้ครับ วางไปอย่างนี้นะครับ วางไป โอ้ วางผิดครับ นี่ครับ วางเป็นสี่เหลี่ยมครับ นี่นะครับ ก็เอาสลามบล็อกนะครับ สลามบล็อก วางเข้าไปครับ ถ้าอย่างนี้ก็เห็นว่ากระโดดได้อยู่แล้วนะครับ เพื่อความเนียนนะคะ คุณจะใส่สีอะไรก็ได้นะครับ ผมเอาสีนี้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็กระโดดได้ครับ ที่จริงข้างล่างมันเป็น นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าสร้างอย่างนี้ในแบบ มีชีวิตก็เอาบันไดได้นะครับ ตกแต่งก็ได้ครับ วางได้ครับ นี่นะครับ ก็เนี่ยไม่อยากบินนะครับ นี่ครับ แนะนำครับ แนะนำ คุณถ้าคุณอยากได้สูงเท่าไหร่ก็ ทำสูงเท่านั้นครับ ผมเอา อีกแล้วกัน แค่นี้แหละ ไม่สูงหรอก นี่วางครับ จากนั้นคือถ้าขึ้นไม่ได้ก็วางบันไดครับ บันได วางบันไดลงไปนะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็วางไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมดนะครับ กว่าจะวางหมดนะครับ โอ้ ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้แล้ว ได้แล้ว ขึ้นไปดูครับ มันจะนานนะครับ ขึ้น เมื่อไรจะถึงอ๋อถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ต้องการให้เห็นมือเปล่านะครับ โอ้ย ตู เด้งครับ ตึ๊บ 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 ก็ ถ้าอยากได้ Minecraft Pocket Edition นี้นะครับ ศูนย์จุดสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็มีลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปครับ ก็ สำหรับนี้ขอลาไปก่อนครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ